สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Rakshasa Street Dawn เป็นเกมมือถือเปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game เป็นเกมมือถือที่มาจากอนิเมะดังของจีนนะครับผม ชื่อไทยก็เพชฌฆาตสับอสูรนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยนะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android แล้วก็ X เซเว่น Game ผมได้ทำการแจกโค้ดไอเทมมากมาย แล้วก็แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือประมาณ สามพัน บาทไทย แจกทุกวันนะครับผม สำหรับวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ อ่าเกมนี้ก็จะเป็นแนว Idle อาร์ พี จี นะครับผม ก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับเนาะตรงนี้ สำหรับรางวัล Idle นะครับผม มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเรากดรับก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี หินเลื่อนขั้น อุปกรณ์ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆเนาะ กดรับได้เลยครับ นี่รับแล้วนะครับผม แล้วก็เราสามารถกดรับฟรีนะครับผม มันจะบอทให้เรา สอง ชั่วโมงนะครับผม ก็จะใช้หยกในการรับเนาะ ตรงนี้ หนึ่งวันสามารถรับได้สองครั้งนะครับทุกคนนะ กดรับได้เลยครับ นี่ ประมาณนี้ สำหรับวิธีการเล่นครับผม มาเรามาที่ตรงนี้ครับ Adventure ตรงนี้ครับ ผมอยู่ที่ด่าน สองขีดสิบห้า เนาะ เกมนี้นะผมจะเล่นผ่าน chapter หรือว่าเนื้อเรื่องของ อ่าเพชฌฆาตสับอสูรนะครับผม ของผมอยู่ที่บทที่สองด่าน สองขีดสิบห้า เนาะ อ่าเกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับผม ตัวละครของเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด อ่าหกธาตุนะครับผม มีธาตุสายฟ้า ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน อ่าแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับผม ยินหยางเนาะ แล้วก็สายของตัวละครนะผมก็จะมี อ่าสายแท้ง สายโจมตีกายภาพ อ่าสายยิงไกล สายเวท แล้วก็สายซับนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวละครของเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นประเภทด้วยนะ อ่ามีประเภทพละกำลัง ปัญญาว่องไวนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีในส่วนของ skill นะผมตรงนี้เนาะเราสามารถใส่ได้สามช่องนะครับผมมันก็ จะปลดล็อกนะครับผมแต่เราที่เราเล่นผ่านด่านเนาะนะครับ มีสามช่องเนาะสามารถกดใส่ skill ได้นะครับผม ครับผมก็จะมีพวก skill โจมตี skill ทำ damage skill heal skill แช่แข็งอะไรพวกนี้เนาะ อ่าแล้วก็ ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังลบของเราแล้วก็ของศัตรูนะครับผมอ่า โอเคครับผมจัดทีมเสร็จแล้วก็กดต่อสู้ตรงนี้ได้เลยครับ สำหรับระบบต่อสู้นะครับผม ตัวเกมก็จะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะทุกคนนะ อ่ามันก็จะมีระบบเร่งความเร็วนะครับสูงสุดอยู่ที่คูณสองเนาะชนะแล้วนะครับผม ได้ เอ็ม วี พี นะตัวนี้นะครับผมพอเราชนะก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งรอบครับ ท้าทายไปครับ เจอกับบอสนะโอเค จะมี preview skill เนาะนะครับเร่งความเร็วนะครับ คูณสองนะเพราะตรงนี้ก็จะเป็นระบบ auto เนาะ เรียบร้อยครับ ชนะครับผม เอ็ม วี พี อีกแล้วแล้วก็ได้รับทรัพยากรเนาะโอเค แล้วก็จะมีในส่วนของระบบต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการไต่หอคอยเนี่ยปลดล็อกพอดีเลยนะครับ ก็จะมี cutscene เนื้อเรื่องขึ้นมาเนาะ กด skip ยังไม่ได้นะโอเคจะเป็นระบบการไต่หอคอยนะตรงนี้นะครับ ไต่หอคอยก็จะมีการจัดอันดงจานดับนะครับผมเหมือนเกม Idle อาร์ พี จี ทั่วไปเนาะกดท้าทายไปครับ ให้เราจัดทีมนะครับผมจัดทีมเสร็จกดท้าทายได้เลยครับ ชั้นที่หนึ่งนะ มาแล้วครับผมแนะนำให้กดเร่งความเร็วคูณสองไปเลยนะครับ ชนะครับผม อ่าหอคอยแต่ละด่านนะผมมันจะมีของรางวัลที่ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ อ่านะครับก็ให้เรากดคืนสินค้าได้เลยให้เราไต่หอคอยไปเรื่อยๆเนาะอ่าแล้วก็จะมีในส่วนทรัพยากรต่างๆนะในการฟาร์มหา อ่าฟาร์มหาพวก item ทรัพยากรต่างๆเนาะ อ่า dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของระบบ อ่าตัวละครนะ ตัวละครก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดหกธาตุเนาะ นะครับตัวละครนะครับผมก็จะมาจากอนิเมะเพชฌฆาตสับอสูรทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็จะมาจากสามก๊กนะครับผมนะของเกมนี้นะครับผมอ่า ก็จะมี collab กันเนาะเนี่ยตัวนี้นะครับน่าจะเป็นม้าเฉียวนะของสามก๊กนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัวละครพระเอกของเรานะครับผมจำชื่อไม่ได้นะไม่เคยดูอนิเมะ เรื่องนี้เลยนะครับผม มีตัวร้ายนะครับ อะไรพวกนี้เนาะครับ มีหลายตัวนะครับทุกคนนะ ถ้าเราอยากปลดล็อกนะครับผมแล้วก็สามารถสุ่มได้จากตู้กาชาเดี๋ยวเรามาดูระบบการอัปเกรดตัวละครนะครับผม ระบบอัปเกรดตัวละครก็กดมาที่ตรงนี้ อ่ะก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวละครเนาะก็จะมีสกง skill ของตัวละครอ่ะค่า stat นะครับธาตุไฟเนาะพระเอกนะครับ ก็จะมีการใส่อุปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับผมนะ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของระบบ อ่าอัปเกรดอัพเลเวลตรงนี้เนาะเกมนี้ผมถ้าเราอัพเลเวลถึงเลเวลสี่สิบ นะครับสี่สิบเนาะ อ่ายี่สิบนะทุกคนมันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครแล้วมันก็จะปลดล็อก skill นะครับ ก็จะมีในส่วนระบบการใส่ rune อะไรต่างๆเนาะนะครับการใส่เครื่องรางอะไรพวกนี้นะ ระบบอัพดาวก็มีเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะอัพดาวก็หาตัวซ้ำมาเนาะอันนี้ผมขึ้นเป็นหกดาวแล้วนะครับผมนะ อ่านะครับหนึ่งดาวทองนะครับ ประมาณนี้นะอ่า ตู้กาชาตรงนี้ครับถ้าเราจะสุ่มหาเนาะตรงนี้ ตู้กาชาก็จะมีทั้งหมดสามตู้นะครับผมตู้แรกจะเป็นตู้ขั้นสูงเนาะสุ่มหาตัวละครนะครับ อ่าแล้วก็ตู้เชิญเพื่อนนะครับอ่าแล้วก็ จะเป็นตู้ในการเลือกสามตัวละครให้การันตีนะครับผมถ้าเราอยากได้ตัวไหนก็สามารถกดเลือกได้เลยนะ ใช้ตั๋วกาชาสีแดงในการเปิดนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้แล้วกันเนาะ โอเคใช้ สองพันห้าร้อย หยกในการเปิดนะครับ แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยครับ กด skip ไม่ได้นะ ปึ๊บมาดูครับผมสิบใบได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับผมเกลือนะ โอเคสุ่มอีก สิบโลไป ปึ๊บโอ้โหได้การ์ดม่วงนะทุกคนนะ สุ่มไปเรื่อยๆครับผมถ้าตัวละครมันมีสี่ skill แปลว่ามันเก่งนะทุกคนนะกดดูได้ไหมอ่ะสาม skill กากครับ ต้องเป็นตัวละครสี่ skill เท่านั้นนะถึงจะเก่งนะครับ อ่ะ โอเคกดเปิดไปได้ไหม การ์ดม่วงเลยแล้วกันนี่สี่ skill แบบนี้เก่งครับ นี่ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับตู้กาชาปองนะผมการันตีเนาะอ๋อ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ Arena อะไรพวกนี้เนาะมีหมดนะทุกคนนะถ้าใครจะเล่นเนาะ อ่าแล้วก็ X เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วนะครับ อ่าฟังก์ชัน Booster วี พี เอ็น เนาะ คลิกอัตโนมัติโค้ดเกม Repo แน่นอนนะขี่ม้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดรางวัลนะครับผมให้เรามาที่ รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ครับกดมาที่การป้อนข้อมูลที่สะดวกตรงนี้ก็จะขึ้นโค้ดให้เรากรอกเนาะ กดคัดลอกได้เลยครับการกรอกโค้ดกดมาที่รูปโปรไฟล์ มาที่ตรงนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้เนาะ กดคัดลอกก็กดวางตรงนี้ได้เลยครับ ปึ๊บกดวางแล้วก็กดยืนยันครับอันนี้ผมกรอกไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าคูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะหกร้อยสี่สิบแปดหยวนครับ สามพัน บาทไทยเนี่ย รับได้ทุกวันนะทุกคนนะอ่า สำหรับวิธีการใช้ก็ให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมเงินได้เลยนะครับผม อย่างเช่นผมจะเติมเป็นแพ็ค อ่าหาแป๊บหนึ่งนะ เป็นแพ็ค อ่าหกหยวนตรงนี้แล้วกันเนาะกดติ๊กเข้าไปครับ มันจะแปลงเป็นเงินตรงนี้ให้เรานะ ผมเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดเนาะ กดซื้อด้วยเหรียญรุ่งอรุณครับกดได้เลยเรียบร้อยครับแค่นี้เองนะ การใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมอ่า สำหรับเกม Rakshasa Street Dawn นะครับผมลองมาเล่นดูนะครับผมใครที่เคยดูอนิเมะเนาะ ดังมากนะทุกคนนะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะ อ่านะครับผมแล้วก็ทำเป็นเกมออกมาเนาะเป็นแนว Idle อาร์ พี จี นะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับคอยเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Rakshasa Street Dawn แล้วนะครับผมสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินครับแล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี สามพัน บาทครับ แล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สิบ gift code รับไอเทมเพียบครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ